ลูกป้อนนกแก้ว monk นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่3สีครับ
ค่ะ cockatiel ก็จะเน้นไปทางผิวปากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผิวปากร้องเพลงครับผม
พูดได้บ้าง ค่ะ ร้องเพลง
sun conure นะครับไซส์หัดกินแบบนี้ก็ตัวละ 3,000 ครับ
ค่ะ
Amazon Orange Wing ครับ
อเมซอน
ครับราคาก็ไม่แพงครับเช็คเพศมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs> เขาเชื่องนะคะนี่ค่ะ
7-8 เดือนอยู่เลยครับผม
อ๋อ 7-8 เดือนแต่ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
ครับ eclectus ก็พูดเก่งครับ มี blue cinnamon กับ
ค่ะ
blue pineapple ครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 1,500 บาทครับ
อันนี้เขาเป็นคู่กันเหรอครับ
ใช่ครับ ตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋ออันนี้เป็นคู่เมีย
ครับผม
ค่ะ
แยกได้ครับตัวละ 55,000
ค่ะ
น้องจะน่ารักตะมุตะมินะครับ เป็นหูมิกกี้เมาส์ยอดนิยมที่ลองจับดูก่อน
<laughs> ค่ะ
น้องน่ารักมาก
นี่อ้าว
ติดมือติดมือ
<laughs> มานี่ลูก
เขาติดผมมาติดคนป้อน
<laughs> อ้าว ติดคนป้อนกำลังไต่กันเต็มเลยค่ะ
นี่ใส่เยอะๆเลย ที่ร้านน่ารักทุกตัวครับป้อนนมเองทุกตัว
<laughs> ค่ะ
เห็นไหมเชื่องมากครับ
ดูดิเป็นขบวน อุ้ยยักษ์กว่าอีก
ยักษ์กว่าเข้าบ้านไปแล้วหนึ่งตัว
เข้าบ้านไปแล้วค่ะนี่โอ้
ใหญ่มาก
อ้วนมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อนนกแก้ว monk นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่3สีครับ
ค่ะ โอ้ย
สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองครับ
ค่ะ
ราคาก็ตามสีครับ
ค่ะ
สีเขียวเท่าไหร่ครับ
สีเขียว 6,000 บาทครับ สีฟ้า
ค่ะ
8,500 ครับ เหลือง 13,000 ครับ
สีเหลืองจะราคาสูง
ใช่ครับ monk สีเหลืองราคาสูงครับ
ค่ะ สูงกว่าสีอื่นๆเลยนะคะนี้
ใช่ครับเพราะเขาเป็นนกตาแดงครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เริ่มหัดแท้แล้วพี่เกือบ2 เดือนแล้วครับผม
ค่ะ เกือบ2 เดือนแล้วนะคะนี้นี่ค่ะเริ่มหัดแทะข้าวโพดกันละ
ครับ
ช่วงนี้มองมีเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าของมองครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เล็กกว่านี้ไม่มีใช่ไหม
มอง เล็กกว่านี้ก็ยังไม่มีเข้ามาครับ
ค่ะ แต่ก็คือยังมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ แต่ถ้าไซส์นี้ก็ยังถือว่าเลี้ยงก็เอาไปเชื่องได้นะคะเนี่ย
เชื่อง ครับผมใส่นี้เชื่องครับ
ค่ะ ป้อนง่ายแล้วด้วยพอเริ่มหัดแทะแล้วนะคะ
ใช่ครับ
มองพูดได้ไหม
มองพูดเก่งครับพี่เก่งกว่า ringneck
ค่ะ เก่งกว่าลิงเด็ดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นะครับ
ค่ะ
white face ขายก็ตัวละ
ค่ะ
1,200 บาทครับ
ค่ะ อันนี้ก็เริ่มหัดแทะแล้ว
ใช่ครับ เริ่มหัดแท้แล้วครับ
ค่ะ
ป้อนเช้าเย็นก็พอแล้วครับรุ่นนี้
ป๊อก ตอนนี้ก็คือเหลือป้อนแค่เช้ากับเย็น
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะว่าเริ่มหัดแทะแล้ว
ครับ
ค่ะ cockatiel ก็จะเน้นไปทางผิวปากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผิวปากร้องเพลงครับผม
พูดได้บ้าง ค่ะ ร้องเพลงนะคะ
ครับ
ไซส์นี้ก็เลี้ยงง่ายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะกินเองได้แล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดกับ forpus นะครับ
ค่ะ
กำลังหัดแทะได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เจอนกหัดแทะนะคะ
ครับ
ค่ะ ราคายังไงคะ
อันนี้ตัวละ500ครับผม
ค่ะ ทั้งเลิฟเบิร์ดแล้วก็ forpus ก็คือ500เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเท่ากันครับผม
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek นะครับ
ค่ะ
หัดแทะแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ
มี normal cinnamon แล้วก็ blue cinnamon ครับ
ราคาแต่ละสีเป็นไงบ้างคะตอนนี้
green ก็ตัวละ1,200ครับถ้าเป็น blue ก็1,500ครับ
ค่ะ cinnamon
ใช่ครับ blue cinnamon 1,500
ค่ะ 1,500นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เริ่มหัดแทะแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับหัดแทะแล้วครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น sun conure นะครับไซส์หัดกินแบบนี้ก็ตัวละ 3,000ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนกโตเชื่องเลยก็4,500ครับ
ค่ะ อันนี้ไม่บินใช่ไหมเนี่ย
ครับ ไม่บินครับซอยปีกไว้หน่อยนึงครับ
ค่ะ ขีดปีกไว้นิดนึงค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ก็ไม่บิน
ครับ
ค่ะ เชื่องนะเนี่ย
ครับ
นี่ ถัดมาเลยค่ะ
อันนี้เป็น Amazon Orange Wing ครับ
อเมซอน
ครับราคาก็ไม่แพงครับ Amazon ตัวเริ่มต้นของ
ค่ะ ค่ะ
Amazon ครับตัวละ20,000
ตัวละ 20,000 นะคะไซส์นี้เลยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
นกเชื่องมากครับ
เชื่องไหมตัวเนี้ย
เชื่องครับ
อ๋อ นี่ค่ะ เชื่องไหมคะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีฮันมาคอครับ
หันมาคอค่ะ
อันนี้ก็เชื่องครับ
ค่ะ นี่คือปล่อยเลยนะคะเนี่ย
นก ครับปล่อยเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาก็ตัวละ14,500ครับ
14,500
ครับผม
ค่ะ อันนี้ อุ้ย เช็คเพศหรือยังคะเนี่ย
เพศผู้หมดเลยครับ
อ๋อ เพศผู้นะคะนี้ค่ะ
ครับผมเช็คเพศมาแล้ว
<laughs> เขาเชื่องนะคะนี่ค่ะ
เชื่องครับเชื่อง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นกแก้วริงเน็กสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ราคาก็คู่ละ16,000 บาทครับ เป็นนกพ่อแม่แล้วครับ
ค่ะ คู่ละ 16,000
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวผู้คือมี
ตัวผู้ตัวมีสร้อยครับตัวล่างครับ
ค่ะตัวล่างอะค่ะ มีวงแหวนละค่ะ
อ๋อ ครับตัวเมียจะไม่มีวงแหวนครับ
เนี่ยค่ะตัวนี้ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวเมีย อันนี้เขาเรียกสีอะไรนะคะเนี่ย
เป็น blue turquoise ครับตัวเมียตัวผู้เป็น blue normal ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นกแก้ว monk สีเหลืองนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ราคาก็อยู่คู่ละ35,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือพร้อม
พร้อมผสมแล้วครับนก2 ปีขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ สีสวยนะคะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นกแก้ว monk สีฟ้านะครับ
ค่ะ
ตัวผู้ก็พูดได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ราคาคู่ละ20,000 บาทครับ
คู่ละ 20,000
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างเชื่อง
นกโตจากลูกป้อนครับ
<laughs> เข้าหาแล้วนะเข้าจิกแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้วมองนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็โตมาจากลูกป้อนครับ
ค่ะ
อายุประมาณ 4-5 เดือน นกเชื่องทุกตัวครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาป้อนก็เอารุ่นนี้ไปได้เลยครับเขากินเองได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะเชื่องนะคะ
เชื่องเลยครับ กำลังหัดพูดครับ
ค่ะ แต่เราก็ยังไม่ได้ฝึกอะไรใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับ
ค่ะถ้ารับไปก็ไปฝึกเขานะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับเขาวัยกำลังเรียนรู้ครับ
ค่ะ ราคายังไงนะ
ก็สีเขียว 6,500 ฟ้า 8,500 ครับผมราคาเท่ากับลูกป้อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นกแก้ว sun conure นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาก็อยู่คู่ละ 8,000 บาทครับ
คู่ละ 8,000
ใช่ครับนกพ่อแม่พร้อมทำเลยครับ
ค่ะ อันนี้มีใบเช็คเพศด้วยไหมคะ
มีใบเช็คเพศครับ
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็น green cheek ครับมี blue cinnamon กับ
ค่ะ
blue pineapple ครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 1,500 บาทครับ
ทั้งสองสีเลยนะ
สองสีเลยครับผม
ค่ะอันนี้นกพร้อมทำไหมคะ
นกพร้อมทำครับ
ค่ะ อันนี้เราเช็คเพศไหมอะหรือว่า
อันนี้ไม่ได้เช็คเพศครับผม
ค่ะราคานี้ก็คือยังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
นกพร้อมทำ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น green cheek นะครับ pineapple นะครับราคาก็ ตัวละ 1,300 บาทครับ
1,300 นะคะ
ครับ
ค่ะพร้อมทำนะคะ
พร้อมทำเหมือนกันครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหมราคานี้ค่ะ
ยังไม่ได้เช็คเพศครับ
มีให้เลือกเยอะเลยนะคะตอนนี้
ครับ green cheek มีเยอะครับมีทุกสีครับ
ค่ะ ค่ะ มีเยอะเลยทุกสีเลยนะคะเยอะมากแต่ว่าเราถ่ายให้ดูแค่บางส่วนนะคะ
อันนี้ก็เป็น green cheek สี blue normal นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีแบบ blue แบบเข้มครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 1,500 บาทเหมือนกันครับ
ตัวละ 1,500 นะคะนี้
ครับผมนกพร้อมทำครับยังไม่ได้เช็คเพศครับ
ค่ะมีหลายสีนะคะนี้ค่ะแล้วนกพร้อมทำก็เยอะมากเลยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้วเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตานะครับ
ค่ะ
ราคาตัวละ 450 บาทครับ
ค่ะ
นกพร้อมทำเหมือนกันครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ 450 นะคะเลือกได้เลยนะคะกรงนี้ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้วหงส์หยกนะครับ
ค่ะ
ราคาตัวละ 120 บาทนะครับ
ค่ะตัวละ 120 นะคะเลือกได้ทุกสีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็พร้อมทำเนาะ
นกพร้อมทำครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวอยู่นะคะเนี่ย
ครับอันนี้ก็เป็นนกเขาไดมอนด์นะครับ
ค่ะ
ราคาตัวละ250 บาทครับ
ค่ะเขาไดมอนด์ตัวละ250นะคะ
ครับผมมีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
ค่ะเห็นมีไข่แล้วด้วย
ใช่ครับ
<laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ <laughs> กล้องไม่เห็นนะคะ
คู่ละ 35,000
นี่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น Amazon Orange Wing เหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อนกครับเขาไม่เชื่อง
อ๋อพ่อนกค่ะ
ใช่ครับตัวละ15,000ครับผม
ตัวละ15,000นะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ครับ อายุ5 ปีแล้วครับ
โอ้5 ปี <laughs> ไม่เชื่องนะคะนี้
ไม่เชื่องครับไม่เชื่อง
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นนกแก้วอิเล็กตัสนะครับเพศผู้
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ13,000 บาทครับ
ค่ะ
สมบูรณ์มากเลยครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่นะ
อันนี้อายุ 7-8 เดือนอยู่เลยครับผม
อ๋อ7-8 เดือนแต่ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ
ครับ อิเล็กตัสก็พูดเก่งครับ
ค่ะพูดเก่งนะคะอันนี้
อันนี้ก็เป็นกระตั้วมอลลักคันนะครับ ราคาตัวละ55,000 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเป็นคู่กันเหรอครับ
ใช่ครับ ตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋ออันนี้เป็นคู่เมีย
ครับผม
ค่ะ
แยกได้ครับตัวละ 55,000
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถ้าซื้อเป็นคู่ก็ได้หรือว่าถ้าจะรับแยกก็ได้นะคะอันนี้ค่ะ
แยกก็ได้ ครับผม ถ้าเป็นคู่ก็100,000ครับ
ค่ะแต่นี้เขาเป็นคู่กันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ราคาชูก้านะครับ
ค่ะ
เริ่มจากเป็นพันตัวท็อปเลยไหม
ค่ะค่ะ
ตัวท็อปแบบนี้เลย อันนี้เป็นโมแพลตินัมครับ
อ่า ค่ะ
ราคาตกที่อยู่ 2,500 บาทเป็นเพศเมีย
ค่ะตัวละ 2,500
แล้ว ใช่ครับ
ค่ะ
น้องจะน่ารักตะมุตะมินะครับ เป็นหูมิกกี้เมาส์ยอดนิยมที่ลองจับดูก่อน
<laughs> ค่ะ
น้องน่ารักมาก
นี่อ้าว <laughs> มานี่ลูก
ติดมือติดมือ เขาติดผมเขาติดคนป้อน
<laughs> อ้าว ติดคนป้อน <laughs>
อ๋ออันนี้คือสูงที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนนี้ราคาไม่สูงสุดพี่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปหายากครับ
ค่ะ ตัวท็อปค่ะอันนี้ค่ะติดคนป้อนด้วย
เห็นไหมน่ารักทุกตัว
รู้กินนะเราอ่ะ
นี่
ค่ะ
อันนี้เป็นโมซาอิพัน ringtail
ค่ะ ค่ะ
หาง ringtail
ค่ะ
ลองให้พี่จับเล่นดูก่อน
นี่ โมซาอิราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
1,500 1,800ครับตอนนี้
ค่ะ ราคาก็คุยกันได้นะคะนี้ค่ะมีหลายตัวเลยอ่ะข้างล่างก็ยังอีกเยอะเลยนี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ แต่เลือกตัวน่ารักให้พี่จับเล่นดูก่อน
<laughs>
แล้วก็มี leucistic เนาะเดี๋ยวหนูเอาตัวน่ารักให้ดู่
นี
อันนี้เป็นเพศผู้เงี้ยราคาเท่ากับโมเลยครับ 1,500 1,800เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ
1,500 1,800นะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเนี่ย
ใช่ แล้วแต่สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่
2 เดือนครึ่งครับพี่
ค่ะ2 เดือนครึ่ง
ใช่ ปล่อยให้เดินเล่นไป จับได้เลยทุกตัวเชื่องหมดครับที่ร้าน
ขึ้นเต็มเลยตอนนี้ <laughs> เชื่องมากเลยดูดิคะเนี่ยค่ะ
เชื่องมาก
ว่าไงลูกโอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตัวนะพุตะมุตะมิให้
ค่ะ
นี่เป็นครีมิโนตาแดงเนี่ยเห็นไหม
อุ๊ยติดมือ อ่าราคายังไงคะถ้าตาแดง
คู่ 2,500 เมีย 3,000 ครับ
ค่ะตัวเมียจะราคาสูงกว่า
สูงกว่าทุกสายพันธุ์เลยครับเพราะตัวเมียจะราคาแพงกว่า
ค่ะ ค่ะ
น่ะเห็นไหม
ดูสิคะนี่กำลังไต่กันเต็มเลยค่ะ
นี่ใส่เยอะๆเลยที่ร้านน่ารักทุกตัวครับป้อนนมเองทุกตัว
ค่ะ
เห็นไหมเชื่องมากครับ
ดูดิเป็นขบวนอุ้ย โอ้ยแกล้งน้องเลย
เขาชอบเล่น นะครับ มีทุกสายพันธุ์เลย
ค่ะ
แต่ที่ร้านเน้นขายหน้าร้านขายเชื่องน่ารักครับ
ค่ะนี่ค่ะเชื่องเชื่องเลยค่ะเต็มมือเลยค่ะตอนนี้
เป็นพันธุ์โมซาอิครับ2 ปีอายุ2ปีให้พี่จับเล่นดูได้ครับจับได้เลย
ค่ะ อุ้ย ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวนี้อายุ2ปี
อุ้ยไม่ได้ท้องใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ท้องครับอ้วนครับ
โอ้ <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย2 ปีเขาอ้วน
จ้าแล้วก็มีตัวนี้น่ารักตะมุตะมิ
อู้
มีแต่ยักษ์ยักษ์ครับอันนี้เป็นพันธุ์โนมอนธรรมดา
อู้ ยักษ์กว่าอีก
ยักษ์กว่าเข้าบ้านไปแล้ว1ตัว
เข้าบ้านไปแล้วค่ะนี่โอ้
ใหญ่มาก
อ้วนมากเลยอ่ะ
เนี่ยแต่ตัวนี้จับได้ทุกคน
อ๋อนี่เขามีบ้านอุ้ย <laughs> ตกใจเขา
เขาจะมีบ้านของเขา ไม่ต้องตกใจ
นี
แล้วเขาจะเดินเข้าบ้านเขาเอง
่อ๋อ ราคายังไงเนี่ยถ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ก็อยู่ที่เรานั่นครับส่วนมากจะเลี้ยงไว้โชว์ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ราคาก็จะสูงกว่าเด็กๆหน่อยนึง
ค่ะ อ๋อ ค่ะเขาเคยให้ลูกหรือยัง
อ๋อถ้าอ้วนๆงี้ไม่ให้ครับให้
อ๋อ
บางตัวก็เป็นพ่อพันธุ์ได้อย่างเงี้ยอย่างเจ้าม่อนเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เจ้าม่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
อันนี้นางอ้วนนางสาวอ้วนอันนี้เป็นพันธุ์หมูอันนี้ที่ร้านเลี้ยงไว้ให้ดูครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเลี้ยงไว้ไม่ได้ขายนะคะนี้ค่ะ
ครับเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูว่าเวลามันหน้าโตมันน่ารักขนาดไหน
ค่ะดูดิ <laughs>
เป็นพันธุ์ white face นะจ๊ะเนี่ย white face อันนี้คือไซส์อ้วนครับจะเป็นตัวเมียอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตัวนี้ขายใช่ไหมคะ
ตัวนี้ขายครับขายราคา 2,000 บาท
ตัวละ 2,000
จ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยหนูปล่อยเข้าไปเลย
อ๋อนี่ค่ะ
อันนี้แก๊งยักษ์ใหญ่
แก๊งยักษ์นะคะใหญ่มากเลยค่ะนี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ย
ครับ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดเลยจ้า
ค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะร้านก็อยู่ตรงตลาดศรีสมรักนะคะ
ใช่ครับผมนี่อ้วนๆไปอีกตัวหนึ่ง
ค่ะอันนี้ โอ้ สีอะไรอ่ะสวยมากเลย
สีขาวครับแต่น้องเลอะนิดหน่อย
อ๋อ
ยังไม่ได้จับอาบน้ำเลยครับ
น้องเลอะ เลยเหมือนสีออกจะส้มๆเนาะค่ะโอ
ใช่ชื่อน้องส้ม
้ ใหญ่มากเลยอ่ะกี่ขีดกันแล้วคะเนี่ยตัวเนี่ย
3 ขีดทุกตัวเลยจ้ะ
3 ขีดทุกตัว
3 ขีดมีนางส้มนะประมาณ4 ขีดครับ
โอ้เนี่ยค่ะ4 ขีดนี่สีนี้ค่ะ
เนี่ยนมก็กินอายุขนาดนี้ยังให้กินนมอยู่เลย
อ้าวยังกินนมด้วยเหรอคะ
ครับกินนมกินผลไม้กินอาหารเม็ด
อ๋อ ค่ะตัวอ้วนมากเลยอ่ะตัว3 ถึง 4 ขีดเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย